สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะแอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ 5 นะคะ วิ่ง 4 นะคะ แล้วก็รูด 9 นะคะ ก็จะเข้านะคะ 55 นะคะ แล้วก็ 6446 นะคะสำหรับ 55 นะคะสปป.ลาวจะเล่นเป็นเกณฑ์ล่างนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะสำหรับงวดนี้นะคะแอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ 5 นะคะ วิ่ง 0 แล้วก็รูด 6 นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ 5 นะคะแอดก็จะให้ 5005 5115 5225 5445 นะคะ 0 นะคะแอดก็จะให้ 0110 0220 0330 แล้วก็ 0880 นะคะสำหรับ 6 นะคะแอดก็จะให้ 6006 6226 6336แล้วก็ 6776 นะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะสำหรับ 5 นะคะแอดก็จะชอบ 50 กับ 51 นะคะ 52 กับ 54 ก็เป็นตัวรองนะคะ 0 นะคะแอดก็จะชอบ 01 01 กับ 03 นะคะ 02 กับ 08 ก็เป็นตัวรองนะคะ 6 นะคะแอดก็จะชอบ 60 60 กับ 62 นะคะ 63 กับ 67 ก็เป็นตัวรองนะคะ ลองไว้กันไว้เพื่อความชัวร์นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะแอดก็จะให้55 00 66 แล้วก็22นะคะ ชุด3ตัว ชุด3ตัวนะคะแอดก็จะเจาะให้051 001 062แล้วก็506นะคะ ไปสรุปผลตัวเด่นงวดนี้นะคะ ตัวเด่นงวดนี้นะคะก็จะมี5005 5115 0110 0330 6006 6226จะดึง22ลงมาเป็นตัวเด่นงวดนี้นะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะงวดประจำวันที่24นะคะเดือนพฤศจิกายน 2566 นะคะใครที่ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะผ่านได้นะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้ FC ทุกๆท่านนะคะมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ